<tuk tangan> <tuk tangan> <tuk tangan> dodo? Dadi dodo oui, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus ให้พ่อไปนอนด้วยใช่หืมชวาเนี่ยชีฟาจุดชีาหืมอืมขอม่าขอสร้างขอม่าอะไรปะเนี่ยชีฟ้าชีฟตีบอดดี้บอตีฟังใครอยากฟังไอ้เขียบพูดภาษาฝรั่งเศสมาฟังชมซามารช

เด้อเด้อเด็กๆนี่บอกให้พ่อนอนชอบใส่ถุงเท้าใช่ค่ะชอบใส่ถุงเท้านะนท็อปนะท็อปได้ยินเสียงนะท็อปอยู่น้องนท็อปคุยฝลั่งเศสมาูดไดที่ฟังเปลาฝังเศดออกก็มาแปลเอาเด้อ

et mami Coucou Papi Coucou mm. mm. oh. Il fait chaud ou il fait froid ici C'est venu il a chaud Il fait chaud Non. Il fait chaud Il a Il est où le nez Le nez a l'oeil Il est où le nez รับบูชรับบูชเกิดตดดอกได้รับของแล้วค่ะกินโกโก้ไปแล้วหนึ่งห่อขอบคุณนะคะทุกคนหนึ่งแสนใจหน่อยได้ไหมคะไหกันลแดดีสนใจแน่ได้บอสกีซ์สซคว่าส์ส์เมทแดดีเลยเมทดดีเมกว่ายั่วุ่

เจดนฟัวเินฟัวเจดนอสลเจดินฟัวเดนะฟัวอสลเดนฟัวพ่นะพ่บอกว่าพี่หนาวเขาบอกพ่อเขาว่าเขาหนาวฟัวฟัวบอืม